สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็จะมากระแซะกันแนะกันแหนอีสางเน่าอีกนะคะ แล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ จากการที่เหตุการณ์เมื่อวานนะคะ ที่ลุงกำลังนั่งพูดเกี่ยวกับการรื้อสร้างรื้อถอนนะคะ ในครัวกลางนะคะ เพื่อที่จะสร้างใหม่เปลี่ยนย้ายมุมนะคะ แล้วก็มีการขอขมากรรมในการรื้อถอนด้วยนะคะ แล้วก็มีสิ่งลี้ลับ นะคะ สิ่งลี้ลับที่ผ่านหน้าลุงพลแวบไปแวบมานะคะ นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ อีสางเน่านะคะ โอ้โหนั่งจ้องใหญ่เลยนะคะ มีคนตัดคลิปวิดีโอไปให้มันนะคะ แล้วก็มันก็นั่งจ้องบอกว่า เอ๊ะ ในความคิดของดิฉันนะจริงๆ เรื่องการลี้ลับเนี่ยดิฉันไม่เคยเชื่อถือหรอกนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ ดิฉันว่ามัน ลี้ลับจริงๆนะคะ คือมันเชื่อมั่นตรงนั้นจริงๆนะคะ แล้วมันก็กระแสะกระแนะกระแหนว่า เอ้ย หรือว่าวันที่ 31 อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คือแบบออกมากระแสะลุงพลนะคะว่า คล้ายๆแบบว่า พวกมึงอะนะ พวก FC ลุงพลน่ะ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของมันปวดท้องอะนะ ให้หันไปดูแลลุงพลนะ หันไปดูแลลุงพลนะ ว่าลุงพลยังมีเงาอยู่หรือเปล่า นะ ไอ้เงาตรงนั้นน่ะ ระวังจะออกจากร่างนะ อะไรประมาณเนี้ยนะ มึงก็กระแซะกระแนะกระแหนเขาอยู่อย่างนี้ตลอดนั่นแหละ ทั้งๆที่คนอื่นพูดแต่มึงไปกระแซะลุง ทั้งๆที่ลุงไม่เคยไปพูดถึงมึงเลย แต่มึงพยายามที่จะเรียกร้องนะ ครูคนเราเนี่ยถ้ามันมีมารยาทในสังคมจริงๆเนี่ย มันจะไม่กระแซะกระแนะกระแหนเขาหรอก นะคะ แล้วก็โยงพ่วงไปถึงไอ้นักข่าวกระจอกงอกง่อยนะคะ ไอ้นักข่าวตอตอไอ้นักข่าวปัญญาอ่อน ไอ้ผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกเนี้ย คือพยายามที่จะนะคะ พยายามที่จะโยงถึงนักข่าวเพื่อที่จะมาร่วม คณากรรมลุงพลนะคะ ร่วมมาด่าลุงพลนั่นแหละนะ อีนี่มันฉลาดนะคะ พยายามจะดึงคนโน้นลากคนนี้มา เพื่อที่จะให้มาตอบโต้กับลุงพลนะคะ นี่คือสันดานของมันนะคะ คนเหี้ยมันสันดานแบบนี้จริงๆนะคะ FC นะ แล้วก็ไปพูดว่าไปดูแลให้ดีๆนะลุงมึงอะระวังวิญญาณจะออกจากร่าง วันที่ 31 นี้ไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่า จะมีรถ มีคนจะได้ขับรถกลับมาบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันสมควรพูดไหมอะนะ แล้วบังเอิญเนี่ยสิ่งลี้ลับมึงเชื่อก็เชื่อ แต่สมควรที่จะมานั่งพูดไหมว่าวิญญาณของลุงเนี่ยจะออกจากร่างอยู่แล้วเนี่ย พวกมึงยังไม่รู้ชะตากรรมอีกเหรออะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันเกินไปนะ มึงอ่ะปากมึงน่ะโว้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 แว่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 เนี่ย นะสมควรที่ถูกด่าแล้วเนี่ยความตอแหลสตอบอแหลของมึงนะอีสางเน่านะกันแนะกันแหนพี่เขยมึงเนี่ยทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะรู้อยู่แล้วว่ามันจะยกฟ้องแต่มึงก็พยายามมากระแนะกระแหน ถูกไหมคะ FC นะยกฟ้องก็สู้กันต่อไปนะยังเหลืออีก2ศาล ชั้นอุทธรณ์ก็มีสู้ต่อแล้วมึงจะมากระแนะกระแหนหาพระแสงของเงาอะไร นะ แม้ หาว่าลุงเนี่ยทำผิดหาว่ามีบาปกรรมถึงจะมีเงานู้นเงานี้มา คือมันเชื่อน่ะมันเชื่อเมื่อก่อนมันบอกว่ามันไม่เคยเชื่อกูไม่เชื่อมึงหรอกกูเห็นมึงได้ข่าวไปดูหมอทงหมอทำดูวิญญาณดึงวิญญาณลูกมึงมาโทรศัพท์กับ ปัญญาอ่อนหรือเปล่าลูกเสียชีวิตไม่กล้าขึ้นเขาเนี่ย FC แต่มีการโทรศัพท์นะคะบังเอิญหมอทำบอกว่าสามารถโทรศัพท์เรียกวิญญาณมาได้โอ้โหแสดงว่าวิญญาณของน้องผลไม้สงสัยจะขี่ 5G มานะคะ FC นะคะคิดดูเอาเองแล้วกันน่ะนี่แหละค่ะสังคมไทยนะสังคมไทย ที่บางคนนะคะที่สมองมันต่ำตมอ่ะเหมือนอีสางเน่านี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าสมองอคติสมองที่คิดแต่เรื่องเลวๆร้ายๆชั่วๆให้กับพี่เขยพี่สาวตัวเองมันถึงได้เป็นแบบนี้ไงถูกไหมคะ FC คือมันเกินไปไง คนเรานะเว้ยนะการที่พวกมึงไปใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ย ทั้งๆที่เขาไม่ได้กระทำเนี่ย ระวังนะเว้ย นะระวังเนี่ยรู้ไหมว่าสิ่งลี้ลับที่มาหาลุงพลเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมกูจะบอกให้นะอีสางเน่านะเขามาแสดงความยินดีที่ลุงพลเนี่ยนะจะไม่มีใครกล่าวหาแล้วว่าเป็นคนชั่วเป็นคนร้ายที่ฆ่าลูกมึงไงนั่นแหละนะสิ่งลี้ลับเลยมาแสดงความยินดีก่อนวันที่31จำเอาไว้นะอีสางเน่าไม่ใช่มึงมานั่งว่าเอ้ยคนที่ออกมาพูดว่ามึงอ่ะกำลังปวดท้องอย่ามายุ่งเรื่องของมึงนะเอาเรื่องตรงนี้ไปดูแลนะ ลุงของพวกมึงดีกว่าประมาณนั้นนะคะว่าลุงของมึงเนี่ยจะไม่มีเงามีหัวอยู่แล้วเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าวิญญาณจะออกจากร่างอยู่แล้วอะฮะเขาจะมารับวิญญาณของลุงไปแล้วประมาณนี้ดูสันดานมันนะคะนี่คือสันดานกันแนะกันแหนสันดานตอแหลนะคะคือมันเอาไม่อยู่หรอกผู้หญิงคนนี้นะคะความตอแหลมันยิ่งกว่า ดาราตัวร้ายในละครทีวีอีกนะคะเสแสร้งแกล้งกระทำพยายามจะโยงไอ้พวกนักข่าวกระจอกงอกง่อยนักข่าวที่ปัญญาอ่อนนะคะนักข่าวที่ ใช้ภาษาคนไม่เป็นเนี่ยต้องใช้ภาษาควายๆนี่เขาเรียกนักข่าวพวกนี้นะคะที่ออกมากระแนะกระแหนบอกว่า นะไอ้ตอตอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้ถ่ายทำก็ไม่เป็นไร นะมันมี5ทรง5สออะไรของมันก็ไม่รู้นะคะ ก็แค่ว่าสามารถมีลุงพลได้สามารถมีข่าวได้สถานที่อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรนะมันบอก ไม่จำเป็นต้องมานั่งเอาไมค์จี้ปากหรอกอันนี้คือมันบอกนะคะว่าไม่จำเป็นต้องเอาไมค์มาจี้ปากหรอกนะคะสามารถทำข่าวได้หมด ก็แล้วแต่มึงนะแล้วแต่มึงเลยกูจะบอกให้การที่มึงเนี่ยจะมานั่งด่าเขามานั่งแวะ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 ใส่เขาว่า ว่าวิญญาณลุงเนี่ยจะออกจากร่าง นะ FC ไม่ไปสนใจล่ะจะมาสนใจมึงทำไม นะแล้วมึงรู้ได้ไงว่าวิญญาณลุงจะออกจากร่างอ่ะมึงมีสัมผัสที่5ที่6เหรอกูถามมึงจริงๆนะ อีสำลีนะ อีสางเน่ากูถามมึงหน่อยสิ นี่คือสันดานของมึงเนี่ยที่กระแสอะ โทษเขาทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยมองตัวเองเลยนะคะ FC เพิ่งจะเคยเห็นนะผู้หญิงคนนี้นะปากแบ๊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 เฮ้ยหน้าตบปากอะอยู่ใกล้ๆหน้าตบปากจริงนะคะ FC คือความตอแหลคือ ไม่มีความน่าสงสารเอาซะเลยอะ ผู้หญิงคนนี้ ความน่าสงสารไม่มีเลยนะคะ เอาง่ายๆนะแม้กระทั่งลูกตัวเองตายห่าน่ะยังไม่เคยขึ้นไปดูบนเขาเลย จนเด็กไปเกิดแล้วเนี่ย เพิ่งมาเรี่ยไรทำบุญแจกซองทั้งหมู่บ้าน นะคะแจกซองทั้งหมู่บ้าน นะ ใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นไปหาลูกเขาเนี่ย เขาแจกซองหมดนะคะ <laughs> ต้องใส่เงินค่ะนะคะเขาเรียกว่าเรี่ยไรออนไลน์ นะคะบังเอิญอ่ะมันปักหมายเลขบัญชีแล้วมันก็รีบเอาออกแล้วทำบุญน่ะ2 วันคิดดูนะคะตัวเองเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำเหี้ยไม่ผิดหรอกแต่คนอื่นน่ะอยู่ในสายตาเนี่ยผิดหมด นะลุงพลเนี่ยทำบุญให้กับวัดก็ผิด แต่อีพวกเหี้ยเนี่ยอีสางเน่าเนี่ยทำไม่ผิดนะจ๊ะไม่ผิดนะจ๊ะนะทำอะไรก็ไม่ผิดเลยจ้ะนั่นแหละค่ะอันนี้เขาเรียกว่าสันดานนะคนเราอ่ะนะทำอะไรเนี่ยนะแล้วก็อย่าว่าคนอื่นเขามึงทำชั่ว มึงยังทำชั่วได้เลยแล้วมึงจะไปว่าคนอื่นเขานะมึงมานั่งเรี่ยไรปักหมายเลขบัญชีมึงก็ทำแม่งหมดทุกอย่างไปโทษลุงพลแต่มึงก็ทำทุกอย่าง นะแล้วก็ไอ้เรื่องลี้ลับเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงว่าโอ๊ยอย่ารีบลบคลิปนะอย่างนั้นอย่างนี้คลิปที่ว่าลุงพลเห็นเงาแวบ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 น่ะ นะคะเงาแบบเจ้าที่เจ้าทางเขามาแสดงความยินดีกับลุงด้วยนะแล้วก็ ดีใจนะที่ลุงมาขมาก็มารับทราบมารับรู้ว่าลุงเนี่ยได้รื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขามาให้อภัยอ่ะนะคะแต่อีพวกนี้นะคะโอ้โหมึงอย่ารีบลบคลิปนะมึงต้องเก็บคลิปไว้นะโอ้ยเอาไปเล่นกันใหญ่เลยนะคะไอ้พวกปัญญาอ่อนพวกสารเลวทั้งหลายนะคะ FC คิดดูเอาเองแล้วกันนะคะดูปากมันนะบอกว่า มึงไปดูแลลุงมึงเพราะว่า วิญญาณเนี่ยนะออกจากร่างแล้วเดี๋ยวก็จะมารับแล้วประมาณนั้นนะคะสันดานเลวนะคะแซะกระแนะกระแหนเขานะคนอย่างมึงอ่ะมันสันดานมันก็มีแค่นี้แหละมันเปรียบไม่ได้เปรียบกับใครไม่ได้เพราะความสตอบอแหลของมึงมันเยอะอีสางเน่าเอ้ยจริงๆ FC นะทำเป็นพูดแบบเอ้ยดิฉันเชื่อมากเลยนะคะสิ่งลี้ลับอันเนี้ยดิฉันเชื่อค่ะปกติแล้วเนี่ยดิฉันไม่เคยเชื่อเลยนะสิ่งลี้ลับอ่ะไม่เชื่อเหี้ยอะไรนะอย่างที่นางฟ้าบอกอ่ะนะโทรศัพท์เรียกวิญญาณนะคะของน้องผลไม้ลงจากเขากลับบ้านโอ้โห เนาะบังเอิญวิญญาณของน้องผลไม้เนี่ยเขาขี่ 5G กลับบ้านนะเนี่ยมึงมันก็มีแค่นี้แหละเนี่ยเหรอสิ่งที่มึงไม่เชื่อนะกูก็เห็นมึงเชื่อแม่งทุกเรื่อง ไม่ใช่มาเอ่ยของลุงพลหรอกแหมพอเห็นของลุงพลนี่จับใหญ่เลยนะจับประเด็นใหญ่เพื่อที่จะเอาไปต่อว่าเพื่อที่จะเอาไปกันแนะกันแหนนี่คือสันดานมึงนะอีสางเน่าจำใส่กระบาลมึงไว้ด้วย